แต่งไปทำไม แต่งเพื่ออะไร อ้าว ทำไมติดว่าตำรวจอยู่แล้วฉันยิงแกไปแล้วเออสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับลุงพีอีกครั้งใน Grand Theft Auto สี่ เปิดเกมล่าทรชนคนปล้นเมืองใช่ป่ะผมลืม <laughs> เออก็อีกไม่กี่ part ผมไม่รู้ว่า part นี้จะเป็น part สุดท้ายหรือเปล่านะครับแต่ก็ใช้ชีวิตให้ดีที่สุดสมกับเป็นนิโก้เบลิกเพราะฉะนั้นไม่ช้าก็เร็วนี้เดี๋ยวโรมันจะติดต่อมาถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวงานแต่ง เดี๋ยวงานแต่งกำลังจะมาเดี๋ยวผมไปหาชุดสูทสวยๆมาใส่ดีกว่านะไม่งั้นเดี๋ยวเข้าทำภารกิจไม่ได้ สวัสดีครับเอาอะไรครับเนี่ยร้านหน้าจานหนึ่งน้อง <laughs> มาร้านเสื้อผ้าต้องซื้อเสื้อผ้าสิปะโทนี่โอ้โหชุดตั้ง ชุดอะไรพันดอลลาร์ ไปเอาเพื่อญาติเราแหมกระสุน อาร์ พี จี ก็ห้าพันละต่อไป เอ่อรถเอาละแคตตาล็อกให้เลือกเต็มเลยจอดเต็มเลยเนี่ยลิมูซีนไหนๆก็จะงานแต่งละขออนุญาตปัจจะโฮเลยแล้วกันอย่างที่ทราบมานี้ครับลุงพีก็จะเล่นไปด้วยแปลไปด้วยพากไปด้วยถ้าเกิดว่าพากผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยเพราะว่าเล่นเหมือนสมัยก่อนเลยแต่อย่างนั้นเดี๋ยวระหว่างตอนนี้เรามุ่งหน้าไป quest ที่โผล่มาอันเดียวก็คือตัว จี เอ็ม Let's go ถอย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  ขับชนไม่กี่ทีความสมจริงของภาคนี้ควันดำขึ้นแล้วโอ้ยเดี๋ยวไม่ช้าก็เร็วผมคงต้องเปลี่ยนรถแล้วล่ะไอ้โทรศัพท์มาอ่านิโก้โทรมาถ้าเกิดว่าต้องการตังลิตเติ้ลเจคอบ <laughs> ลิตเติ้ลจาคอบโทรมาส่งข้อความมาว่ามีงานให้ทำถ้าเกิดอยากได้เงินก็ทักมาแล้วกันนะจ๊ะไม่เป็นไรตรงนี้ตลาด เอ็น เอฟ ที กำลังมาแรงเดี๋ยวฉันจะไปวาดรูปขายแล้วล่ะไม่ต้องห่วงเอาละ ผมว่าผมเปลี่ยนรถแล้วไม่ว่าเฮ้ยออกมาได้ไงวะ โอ้ย มาภารกิจ Diamonds are girl best friend เพชรเป็นเพื่อนสนิทของสาวๆ อืม อืม ฮัลโหลโหลมุชิมุชิ เฮ้ย ว่าไง มีอะไรเหรอ
There's good news and
มีข่าวร้ายแล้วก็ข่าวดี
good news is
ข่าวดีก็คือ ทุกๆอย่างก็ลงตัวได้ดีแล้ว
everything's coming together.
แต่ข่าวร้าย
Bad news ain't gonna make a blind bit of difference to me.
มีบางสิ่งอะไรที่ กวนใจฉันอยู่ เอ่อหมายถึงอะไรผมไม่รู้งง อยากให้ฉันบอกเต็มๆเลยไหมล่ะ อ๋อไม่ไม่ครับผมเข้าใจแล้ว
Thanks.
นั่นแหละอืม
Packy will give you a call and explain.
เดี๋ยวเพ็กกี้จะโทรไปอธิบายเอง
The ex-boyfriend of your girl
แฟนเก่าของไอ้เจ้าผู้หญิงคน นั้น
is gonna agree to the divorce terms.
เขาจะเห็นด้วยกับสิ่งที่เราจะแลกเปลี่ยนในวันนี้
Unfortunately,
แต่น่าเสียดายที่ว่าเขาไม่ได้เป็นปัญหาเดียวของเรา
some other crap is
เหมือนคนอื่นๆเขาจะรู้ตัวแล้ว
I don't think I'll be getting out
ฉันคิดว่าฉันคงไม่ได้ออกไปเร็วๆนี้แหละแต่ก็สนุกดีที่ได้ร่วมกับนายนะ ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยเออครับ เออ แค่นี้ส่ง message มาก็ได้ ส่ง message เขียนใส่นกพิราบก็ได้ ไม่ว่าจะด้วยเรื่องอะไรน่าจะเป็นเรื่องที่เพชรที่เราเคยขโมยมาเมื่อเมื่อตอนก่อนนะครับ นิโก้ฉันกับเกรซี่กำลังรอนายอยู่ที่แฟรงก์ฟอร์ตอเวนิวที่นอร์ทวูด อ่าเร็วใกล้จบแล้วมาเลยโอ้น่าเศร้าแล้วเนี่ยโอเคถึงเวลาที่เราจะจัดปาร์ตี้เลี้ยงส่งเธอละนั่นแหละแผนของเราทำไมที่นี่ตำรวจเยอะเลยวะเนี่ยจับตาดูใครอยู่หรือเปล่าครับผมจะขับแบบโดมินิกโทเรโต จะขับแบบเขาเรียกว่าไม่โดนชนนี่อาเฉียวอาจจะมีเฉียวที่ชิดที่นิดหน่อยๆแหละแต่ก็ถึงว่าไม่ชนมากดู ไอ้รถผมคงจะระเบิดถ้าเกิดว่าผมทำตัวแบบนี้ต่อไป ถนนเมืองนี้ไว้สำหรับเล่นไอซ์สเก็ตจริงๆนะครับเนี่ยลื่น นี่ไงเอาละนี่มาละเพื่อนรถของแกก็จะระเบิด โอเคนะโอเควันเดเพื่อน อ้าวอะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้นทำไมจับเธอเนี่ยว่าไงนิโก้ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะแลกเปลี่ยนกันแล้วไปไปที่ Charge Island เดี๋ยวนะทำไมเราจับใครไว้ <laughs> โยกโยกเลยเออเป็นยังไงเรื่องเกรซี่ อย่างที่ทราบกันดีตอนนี้กำลังอะไรมีอะไรปะทุกันหน่อยไอ้บ้าดิเห็นมา เออเธอกำลังบอกว่าเธอรักฉันมากแค่ไหนคิดยังไงล่ะนิโก้ ฉันเกลียดเธอทั้งสองคนเลย เกรซี่ระวังปากด้วยนิโก้เป็นเพื่อนฉันนะอย่าพูดไม่ดีกับเธอกับเขาสิไปตายไปตายไปไปตายไปตายแหมอยากกินฟักก็ไม่บอก โอเคโอเคโอเคโอ้โห อยากกินอยากกินฟักเผื่อแม่ด้วย <laughs> เอออย่างที่ทราบมาดีนะมันคือคำหยาบเราก็แปลแบบ ไม่หยาบสังเกตว่าคือตั้งแต่เล่น จี ที เอ ห้า มาหรือว่าอะไรแล้วแต่ผมเจอคำหยาบแล้วเนี่ยผมจะแปลหรือว่าพากด้วยคำว่าไอ้บ้าอีบ้าตาบ้าตาเทนแต่คุณก็รู้ความหมายแล้วแหละว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะนะ เอาละ การแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม จอด เดี๋ยว go round at the back exchange point เขาบอกว่าปลายปลายข้างหลัง ไปจอดข้างหลังนี่เวลาที่เราจะแลกเปลี่ยน จอดเลย คุ้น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 ชายคนนั้นคุ้นคุ้น อ่า อ่ายังไงครับ
Gracie,
เกรซี่
you all right?
เธอโอเคไหมเออที่รัก
Bastard didn't hurt you, did they?
ผมมันไม่ได้ทำร้ายเธอใช่ไหมหล่อนพูดไม่ได้แกเห็นใช่ไหมฉันเอาผ้าปิดปากอยู่โง่เออส่งเขามานะส่งเธอมา
Enough.
เร็วๆเธอทรมานมามากพอแล้วเอาของมาก่อนดิ
Gracie,
ก็เอาเกรซี่มาสิ
I'm here for you, sweetie.
เออเอาของมาก่อนเอาของเอาของใจเย็นครับใจเย็นเลยทั้งสองทั้งทั้งสองฝ่าย
Oye, we put the ice in the middle,
เร็วเอาของไว้ตรงกลาง อืม
we walk back.
หลังจากนั้นเออเดี๋ยวส่งผู้หญิงมา
Then, girl.
เออแล้วออกไป เออแล้วมาเอาของอีกทีนึงโอเคไหม
Entiende?
โอเคได้ แบบแบบแบบนั้นก็ได้แบบนั้นก็ได้เอาของมาให้เห็นก่อน เพชรเพชรเพชรใช่ไหม จะตกติกนะ โอ้โหทำไมมุมกล้องมันแปลกๆวะ มันครอบหัวมันไม่เห็นของเลย
Come back to me, honey.
มาเร็วนะมาเร็วที่รัก ไปปล่อยเธอไป
Let her go.
โอเค เช็คของเช็คของ ของไว้ตรงกลางผู้หญิงไปเรียบร้อย อ้าวนี่ไงกำลังเสริม ของใครวะ เนโกเบลิก ทำไม ของที่ฉันทำหายทีไรหรือว่าถูกขโมยต้องมีแกมาอยู่ด้วยเลยเนี่ยฮะผมไม่เคยขโมยอะไรของคุณเลยนะครับคุณบอกรินไอ้บ้าแกมันเฮ้ยมึงโกหกขี้ตัวเบเบ้แกกับไอ้โดมแกนนั่นแล้วก็หลอกกันตุนฉันเอาเพชรฉันไปเออแกทรยศฉัน เอาละทุกคนจัดการมันโอ้ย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 โอ้โหยิงไม่โดนเลย นี่จ่อใกล้ๆเนี่ย ฉันไม่รู้ได้ทำอะไรนะแต่เราต้องเอาเพชรนั่นมาโดยด่วนเลย มาตั้ง เอ เค ยิงไม่โดนสักคนหนึ่งเลยฮะญาติเป็น stormtrooper เหรอเฮ้อโอ้ย เอาละมา ไม่โดนเลย เออเดี๋ยวแพ็กกี้อย่าไปบวกอย่างนั้นโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเรียบร้อย ไปกันเถอะพวกมันจบเฮละ เอ เค เอ เค ไปขึ้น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  พวกมันอยู่ข้างบนนี้จัดการมันแล้วนิโก้ โอ้ยโอ้ยเอ้ย back up back up back up เหรอ back up เหรอฮะ อืม อืม เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิด ถังระเบิดใช่ไหมเออ สีแดงๆอะไรยิงไว้ก่อนละ ยิงช้า เอาอุซี่อุซี่ มาอีกไหม เออ ถึงมันจะ spread fire หน่อยแต่มันก็ยิงเร็วกระสุนมันยิงเร็วผมชอบ ไปเร็วไปเร็วแยกกันแยกกันแยกกัน โอ้เต็มเลยเต็มเลยโอ้ระยะไม่ถึงสุดท้าย เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ ถังระเบิดใช่ไหม ระเบิดใช่ไหมระเบิดใช่ไหม มากันเยอะเหลือเกิน เฮ้ย หมายอุตส่าห์เจอเพชรเราจะเอาเพชร ไม่ได้เหรอ ลุงพีเจอเพชรเหรอเย่เฮ้ เย่เฮ้เย่เฮ้ โอ้ยพวกมันมากันเต็มเลยดิโก้ รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ย โอ้ยไปตายซะพวกแกนะไป โอ้ยได้ยาละได้ยาได้ยาได้ยาตามแพ็กกี้ไปแพ็กกี้ไป Let's go cutscene บอสบอ อ๋อไม่ใช่ อะไรอะ เอาของมาให้พวกเราแกจนมุมแล้วไปไหนไม่รอดหรอกเออเอามาฉันก็ตายอยู่ดีถ้าเกิดว่าฉันไม่ให้หรือฉันให้ยังไงฉันก็ไม่รอดอยู่ดี ถ้าฉันไม่เอาเพชรไปให้คุณบอกการินแล้วก็คุณบอกการินฆ่าฉันเอาไปเลยเออยังไงฉันก็ตายอยู่แล้ว โอ้ โอเคจบแล้ว เฮ้ยแกมันเห็นแก่ตัวจริงๆเฮ้ย ต้องไปหาในรถถังขยะ เวเนอร์ อ้าวไปไหนละ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างโผล่หัวมา เพ็กกี้อย่าบัง อย่าบัง ไปไปไปตายเถอะพวกแกเห็นแก่ตัวจริงๆ ตามเพ็กกี้ไปครับ ปะโถฉันไม่อยากจะเสียเวลากับพวกนี้แล้วรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ ไปสไลด์ลงวู้ฮู้ Take Peggy back to Ma's house in Dukes โอเคพาเพ็กกี้กลับไปที่บ้านของแม่เขาก่อน เดี๋ยวค่อยสะสางกันเรื่องเจอเพชรเย่เฮ เอาละ แหมรถคันไหนดี มีให้เลือกเยอะแยะเลยเอารถคันนู้นแล้วกันรถคันนี้เราสอยไปเยอะแล้วเดี๋ยวระเบิด ชนนิดชนหน่อยไม่ได้หรอก ไปไปไปเร็ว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 ไปเร็ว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 ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว เร็ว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 ขึ้นมาเร็วอย่าบนอย่าบนอย่าบน เร็ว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  เราต้องไปส่งก่อนแล้วค่อยว่าอีกทีหนึ่งผมไม่รู้ว่า คงจะน่าจะทำ quest เสริมให้เสร็จก่อนแหละแล้วก็ค่อยทำ quest หลัก quest หลักถึงจะโผล่มาเพราะว่าตรงนี้เราต้องทำ quest เสริมให้จบด้วย สงสัยเราต้องสั่งสอนพวกนี้โดยการเอากระสุนยัดเข้าไปในหัว <laughs> เป็นการสอนอะไรวะเนี่ยโหดร้ายเหลือเกิน แกสู้ไม้เรียวแม่ฉันไม่ได้หรอก ปิงปึงโอ้ยเฮ้ยรถเสยรถเสย เฮ้แม่ขอโทษทีนะเพ็กกี้ ที่ฉันทำให้รถของเธอเสียหาย แต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวรถเธอก็ spawn สวยใหม่เหมือนเดิม ถึงละโอเคนิโก้ขอบคุณมากเลยนะที่พยายามแต่ก็ไม่ได้อะไรเลยเออนี่แหละชีวิตของฉันนี่คือชีวิตที่เราจะใช้ชีวิตไปนั่นแหละแพ็กกี้พยายามใช้ให้มันชินซะ แล้วเจอกันนิโก้ เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องเจอราร์ดเจอรี่หรือเจอราร์ดว่าไม่ทัน รู้อะไรไหมตอนนี้ฉันยังกลัวอยู่เลยขอให้โชคดีนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรแล้วแต่เดี๋ยวเราก็จะผ่านพ้นไปด้วยกันโอเค quest เสร็จแล้วไงต่อนั่งอยู่ในรถ รออุตส่าห์เปลี่ยนชุดขับรถสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรศัพท์ก็มาแหละโอ้ย มาแล้วเปเกริโน ดิโก้บ้าเอ้ยทุกอย่างแย่ลงฉันต้องการเจอนายเลยเร็วๆมาเจอที่คลับได้ครับเปเกริโนแล้วเจอกันครับ ไม่มันคุ้นๆอืมลักษณะพื้นที่มันคุ้นๆเหลือเกินนะเอาละหวังว่าไม่มีอะไรให้เราผมต้องเซ็นเซอร์นะครับ <laughs> ว้าววู้ฮู้ ปอกเกอร์อดร็อกทีครับ เฮ้ยเครียดงุนงิด นิโก้ดีใจที่ได้เจอนายเนอะ เออครับแล้วคุณล่ะครับ ป่าเอ้ยแย่มากๆโคตรแย่เลย เรามีปัญหาและปัญหาทางในทางกฎหมายทุกอย่างแย่ไปหมดนายรู้ว่าเป็นยังไงครับผมก็ได้ยินอยู่ว่าเป็นยังไง เอ้ยใกล้กับความฝันแต่มีบางอย่างฉุดรั้งเอาไว้ ไม่หรอก มีงานหรือไม่มีงานฉันก็ไม่อดตายอยู่แล้วฉันรู้ว่าผู้คนเกลียดฉันไม่อยากให้ฉันมีชีวิตอยู่นะ แต่ฉันไม่ต้องการพวกมันเหมือนกันฉันรู้ว่าวิธีได้เงินที่เร็วที่สุดเป็นยังไงฉันอยากให้นายช่วยหน่อยไม่ไม่ไม่อีกแล้วเลยไปตายซะนิโก้ฉันอุตส่าห์ดูแลแกอย่างดีจ่ายแกอย่างงามเออฉันต้องการแกให้แกไปช่วยทำอะไรสักอย่างหนึ่งฉันอยากให้แกไปเอาเฮโรอีนเข้าใจไหมนะเออพวกรัสเซียเหรอเฮ้ย ดิมิทรีรัสโกลอฟโอ้ไม่ไม่ไม่เรามีปัญหากันเนอะเออฉันรู้แต่ฉันในครั้งนี้ของจริงฉันอยากให้แกช่วยหน่อยนะ อะไรอีกอะนี่มันเรื่องบ้าอะไร นี่มันเรื่องอะไรนี่มันเรื่องของคุณไม่ใช่เหรอก็ใช่นี่มันโอกาสโอกาสสุดท้ายไงโอ้ขอให้โชคดีไม่ฉันต้องการแกฉันอยากให้แกไปเก็บไอเฮโรอีนนะฉันต้องการเงิน ฉันอุตส่าห์ดูแลแกอย่างดีและจัดการคนที่ไม่ต้องการแก เออแล้วตอนนี้ฉันต้องการแก เออแล้วจะจ่ายเงินอย่างงามฟังนะครับคุณพาการิโนผมรู้ผมบอกคุณไปแล้วว่าเอ็มดิมิทรีกับผมมีเรื่องกันน่ะไม่ไม่แกแกฟังนะไอ้คนอพยพบ้าฉันบอกให้แกทำแกต้องทำสิว่าปล่อยวางเรื่องอดีตไปซะไอ้คนพวกนี้มันลืมง่ายอยู่แล้วอะแต่ผมไม่ลืมไงไม่ลืมเออถ้าเกิดแกไม่ทำแกกับฉันมีปัญหากันนะ ฟังนะฟิลกำลังตามล่าแกอยู่ไงถ้าเกิดว่าแกไม่ทำเข้าใจเปล่า เขารอแกอยู่ที่ทูดอนนะ ไปรีบออกไปจากที่นี่รีบๆทำรีบๆรับเธอนี่ก็ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวโดนแบน โรมันโทรหาโรมันฮัลโหลโรมันฉันมีปัญหาแกไม่ปัญหาฉันก็มีปัญหาเหมือนกันนิโก้ฉันกำลังจะแต่งงานเอาชีวิตไปผูกกับผู้หญิงคนเดียว นี่ซีเรียสนะโรมันฉันถูกจ้างให้ไปทำงานกับดิมิทรีแน่นอนว่าเขาจะจ่ายเงินให้ฉันเยอะแยะมากมายเลยก็แล้วแต่แกนะฉันได้ยินว่าไอ้เจ้านั่นมันอยู่ที่ท่าเรือและถ้าเกิดว่าแกให้โอกาสมันหรือว่าให้อภัยมันมันก็คงจะให้ตังค์แกอย่างเยอะเลยล่ะเฮ้เคส ผมมีเรื่องที่จะตัดสินใจอ่ะผมไม่รู้จะปรึกษาใครดีอ่ะคือมีผู้ชายคนหนึ่งเขาจ้างให้ผมไปทำงานกับดิมิทรีก็คือผู้ชายคนเนี้ยผมกับมันเคยมีอดีตกันมันทรยศผม เออแต่ถ้าเกิดว่าผมทำงานให้เขาเออก็คงจะได้ตังค์เยอะ เออเธอไม่ได้ทำงานให้เขานะเธอไม่ต้องการเงินจากเขาด้วยอย่าลืมกับสิ่งที่เขาทำในชีวิตเธอสิผมไม่รู้สินะมันอาจจะดีต่อชีวิตโรมันและคนอื่นๆด้วยอ่ะ ฉันไม่อยากให้เธอเลือกเส้นทางนี้เลยอะนิโก้เดี๋ยวนะ make your decision เอาละเฮ้ย deal revenge เอาแล้วเฮ้ยโอเคหลังจากที่ผมตัดสินใจแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเล่นมานั้นพวกเขาทำกับเราไว้เยอะมากเราจะเลือกล้างแค้นเราไม่สนใจหรอกเรื่องเงิน ถึงจะเอาเงินมาปิดปากเราแล้วก็ เราจะล้างแค้นนี่คือจุดจบของเราเฮ้ยเอาละผมไม่รู้จะเป็นยังไง ตอนนี้ผมได้เลือกแล้วดิมิทรีโทรมาอ้าวฮัลโหลตัวโกงโทรมาว่ะ เออแกทำให้ฉันผิดหวังจริงๆนิโกเบลิกแกทำให้ฉันผิดหวังจริงๆทำไมแกผิดหวังที่ท่านที่ฉันเอ่อยังไม่ได้เจอแกและฆ่าแกเหรอไม่ต้องห่วงถึงเวลาของแกแล้วฉันกำลังจะไปหาอืมเมื่อกี้ฉันเพิ่งไปพื้นที่นี้มาแล้วฉันก็ไปเก็บศพพวกแกที่แกยิงไปฉันเสียใจจริงๆที่ไม่มีแกอยู่นั้นด้วยโอ้ขอโทษทีนะพอดีว่าไอ้คนนั้นไอ้ที่มันฆ่าฉันมันพลาดท่าไปหน่อย เออไม่อยากจะเชื่อเลยว่าแกขโมยของของเพื่อนฉันไปสองสามรอบครั้งนี้ที่ยุโรปและครั้งนี้เพชรอีกที่ในเมืองลิเบอร์ตี้ซิตี้เออแกเป็นหนี้เขาเออ ไปแล้วไม่ต้องห่วง เอาละฉันไม่มีอะไรกับบิกรี่แล้ว เอาละสิ่งต่อไปที่ฉันจะมีปัญหาคือฉันจะเอากระสุนฝังร่างของพวกแกไม่ต้องห่วงหรอก เออแกนี่มันเล่นเล่นนิโก้ ถึงเวลาไม่ช้ากันเร็วเดี๋ยวแกก็จะรู้ผล ลาก่อนโอเคอ้าว cutscene เลยมา ถึงละตาย โอ้เริ่มแรกเรือที่เราเพิ่งมาตอนแรกเลยนี่นะ รัสเซียกำลังโหลดเฮโรอีนเข้าใน cargo ship เพื่อขนส่ง อืม ไม่มีคำว่า stealth เกมเนี้ยภาคเนี้ย ตั้งแต่ภาคสี่ไล่ลงไปหนึ่งไม่มี stealth ดิมิทรีกำลังเป็นคนจัดการอ๋อเนี่ยตัวโกงกำลังเป็นคนคุมเรือ อืม เร็วเร็วๆวันนี้เราต้องเอาเฮโรอีนใส่ให้หมดเราต้องขนส่งคืนนี่ เอาละ โอ้โห เต็มโอ้โห แมตช์สุดท้าย อืม ไป เริ่มจากการจัดการทีละขั้นทีละขั้น Find way to get Dimitri and get your revenge หาทางไปหาดิมิทรีให้ได้แล้วล้างแค้นซะเอาละ ว่า มันจะเกิดการสู้กันเร็วๆนี้แหละ ไม่ช้ากันเร็ว มันเราต้องเปิดยิงก่อนละ ยิงก่อน ยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ ยิงก่อนได้เปรียบยิงก่อนได้เปรียบ ยิงไหมยิงไหม เร็ว indicator โผล่มาแล้วฉันอยากรู้ว่าศัตรูในเรือนี้มีกี่คน เปลี่ยนปืนก่อนเปลี่ยนปืนก่อน เปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนเปลี่ยน มามาไปไปไป เร็วจะจบแล้วจบแล้ว ล้างแค้นผู้ จี ที เอ หก ผู้ จี ที เอ หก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  ผู้ จี ที เอ หก จี ที เอ หก จี ที เอ หก มีไหมมีไหมโอ้ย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 โอ้โห โอ้โหโหเต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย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  โอ้ย shotgun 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 ขว้างระเบิดไปแล้วเฮ้ยระเบิดตีกลับเข้าไหมเข้าไหมขว้างระเบิดไปแล้วเออ เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วต้องโดนละเออ ไม่ตายกันเลยไม่โตเลยพวกแก ไม่ตายไม่ตายแรงระเบิดไม่ถึงข้างใน reload ก่อน reload ก่อน เล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน เล็งไว้ก่อน ผมมาผมมา ฉันยิงมือแกขาดแล้วมันหมั่นไส้เว้ย ฮะ ไปไปเอาไปไป ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วเออ เอ้ย ไม่ตาย อะไรอะไรโอ๊ยตัวอ่อนไปดิ reloading เล็งไปก่อนเล็งไปก่อน โอเค reloading อยู่ในนี้อยู่ในนี้ หมดยังหมดยัง operate control เปิดวุน แล้วก็ลงมาข้างล่าง อ้าวคราวนี้แหละงานช้าง เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วหาทางลงมา อะไรฉันดึงคันโยกมาแกเปิดแค่สองอัน วู้ฮู้เอาละ ปัญหาต่อไปคือวิธีลง ถ้าเกิดผมร่วงจะเกิดอะไรขึ้น นี่ทางลงลงนี้ ลงแบบโอเคเฮ้ยลงดีๆลงดีๆโอเคค่อยๆลงค่อยๆลงเอาเอาเข้าซอกเข้าซอก landing อย่างสวยงามเสร็จแล้วเราก็จัดการเคลียร์พวกนี้ซะ ยิงระเบิดไป เข้าขวา เฮ้ยโอเคขึ้นสูงขึ้นที่สูงขึ้นที่สูงปาระเบิดเช็คกัน เดี๋ยวไปที่ฉันรู้แกอย่างนั้น พังระเบิดไปละ ฆ่าแกแบบระยะไกล นี่ อ่ะเอา cutscene เฮดิมิทรี เออฉันว่าหลังจากนี้เราจะไม่คุยกันละมาจบ business ละนิโก้นายเหมือนกันนะเนี่ยเออฉันคิดว่าการที่มาอเมริกานี้จะทำให้นายใจเย็นลงอเมริกามาไม่ได้เปลี่ยนทุกคนหรอกนะดูที่นายสิมาที่นี่ทีไรก็ยังกระดูกสันหลังยาวเหมือนเดิมเออขายเพื่อนตัวเอง นี่นั่นคือสิ่งที่แกต้องตายในวันนี้หุบปากไปซะโอเค โอ้โหหัวสั่นหัวสั่นเลยหัวสั่นเลยไม่น่าโอ้โหหัวสั่นเลยไม่น่าปาระเบิดไปก่อนล่วงหน้า ตายซะ โอ้โหหัวสั่นหัวสั่นเลยโอ้โห โอ้เรียบร้อยตายซะ เออ แกต้องเรียนรู้บทเรียน เออนายทำฉันจบเหแล้วแต่ครั้งนี้แกต้องชดใช้ อืมครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งที่ที่ผ่านมาครั้งนี้ฉันจะยิงหัวแกอ่าขอให้โชคดี แกต่างหากที่ได้เรียนรู้เออ เอาละคนทั่วๆไปคนอื่นคนใหญ่คนโตจะไม่ภูมิใจที่เกิดถ้าเกิดแกฆ่าฉัน อ่าฉันเคยโด่งดังมาก่อนแต่ครั้งนี้ฉันไม่ต้องการมาแล้วใช่ จบละ Finish off Dimitri ยิง Dimitri ครับ ซายโย ขอบคุณมาก อ่าฉันน่าจะยิงแกตั้งนานมาแล้วนะลาก่อน Dimitri วู้ฮู้ โอเค พอจบแล้วเขาจำได้ว่าเดี๋ยวต้องไปงานแต่งเนี่ยพอทำธุรกิจนี้จบปุ๊บก็ต้องไปงานแต่งโรมัน เอาละโทรไปหาโรมันก่อน
I killed Dimitri.
ฉันฆ่าดิมิทรีแล้วมันจบแล้ว
He was on the platinum
เขาอยู่ที่เรือพาเพรียส
boat I arrived in Liberty City.
เอ่อเรือที่ฉัน ขับมาไอ้มา
So it seems where it began.
อืมนั่นแหละมันจบก็คือตอนเริ่มตอนจบปะล่ะ เอาละนายทำในสิ่งที่นายควรทำเออ ดิมิทรีจะได้มายุ่งกับนายอีกต่อไปแล้วเจอกันที่งานแต่งนะเพื่อนเอ้ย
I'll be there, Roman.
นายญาติ ครับผมเดี๋ยวจะไปหาครับโรมันไม่ต้องห่วง เรียบร้อยครับโอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้ลุงพีกับ Grand Theft Auto ภาคสี่เขาต้องขอตัวลาไปก่อนครั้งหน้า part หน้าเดี๋ยวเราคงจะได้จบภาคสี่กันสักทีนะหลังจากนั้นค่อยว่ากันต่อว่าจะเล่นเกมอะไรนะครับถ้าเกิดว่าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ตามด้านล่างข้างนี้เลยถ้าเกิดว่าลุงพีภาคผิดแปลผิดยังไงต้องขออภัยนะครับเพราะว่าเล่นเหมือนสมัยก่อนคือเล่นไปพากย์ไปแปลไปนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งต่อไปครับยังไงก็อย่าลืมเล่นเกมให้มีประโยชน์หยิบประโยชน์มาจากเกมนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ